สวัสดีครับ ก็จะมาเริ่มสาธิตการขัดให้ดูเลยนะครับ ก็จะเริ่มจากกระดาษทรายเบอร์แปดสิบนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะหยาบ คือเราจะขัดไล่เบอร์ขึ้นไป แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบ อะไรแบบนี้ ซึ่งผมจะขัดให้ถือดูถึงแค่สองร้อยสี่สิบ เพราะว่าผมแนะนำว่าถ้าปืนมันมีสนิมเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย แบบนี้เยอะ เยอะไหมอ่า ประมาณนี้นะ คุณไม่ต้องไปขัดให้มัน ให้มันละเอียดอะไรมากหรอก ก็จะไปอย่าพยายามทำเลยมันไม่สวยหรอก ทำออกมาเชื่อผมเอาแค่สองร้อยสี่สิบอะไรแค่นี้พอละ นะอ่ะผมก็จะเริ่มจากเบอร์แปดสิบก่อนละกัน ก็จะผมจะชอบเอากระดาษทรายเนี่ยตัดให้พอดี แล้วก็มาติดกับด้ามแปรงทองเหลืองเป็นลักษณะแบบนี้ คุณจะติดด้วยกาวช้างหรือว่าผมชอบเอาเทปพันมากกว่าเพราะมันแกะง่ายดี ก็จะสะดวกมันจะจับขัดสะดวก การขัดเนี่ยจะขัดไปทางเดียวกัน เพื่อให้มันเกิดลายเส้นในการขัดที่สวยงาม นะครับ เราจะไม่ขัดมั่วๆถูไปทางโอซ้ายทีขวาทีอะไรอย่างนั้นมันจะเกิดมันจะเส้นมันจะไม่สวย เราจะขัดให้มันเป็นเส้นสวยงาม แล้วพอออกมามันโหมันปืนมันจะดูมีมิติ อ่าเริ่มเลยแล้วกันครับ ก็ การขัดเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ ก็กระดาษทรายพวกนี้เป็นกระดาษทรายน้ำแต่ถ้าคุณจะใช้โซเน็กก็ได้เป็นตัวหล่อลื่น ก็ เอาน้ำนี่น้ำนะ เอาน้ำมาทาทา หรือจะขัดกับน้ำประปาไหลผ่านก็ได้ แต่นี้คือสาธิตให้ดู เราก็ขัด เนี่ยขัดไปทางเดียวกัน ผมอาจจะใช้นิ้ว เป็นตัวบังคับ ทิศทางคือ ให้มันเคลื่อนเป็นเส้นตรง นะ พยายามขัดให้มันได้ระนาบครับ แล้วก็ลองล้างดู อ่า เห็นไหมครับ ถูไปไม่กี่ปื้ดเอง เริ่ม มันก็จะ จะอะไรอ่ะ ใสขึ้นมาละ ก็จะเห็นยังมีสนิมเป็นเห็นไหมมีรอยสนิม แล้วก็จะมีรอยเครื่องจักรของเขา อันนี้ก็คือเขาใส่เอาไง ใส่ด้วยไอ้เครื่องปั่นๆอ่ะ ไอ้โรงกลึงอ่ะนะ บางทีเขาเรียกใสเหมือนใสฝาสูบอ่ะ เครื่องเดียวกันนั่นแหละ ลักษณะเดียวกันนี่ เห็นไหมมันจะมีรอยโค้งๆ ปืนก็มี แต่เขาเขาขัดออกจนหมด ปืนก็ใช้เครื่องจักรแบบเดียวกันนั่นแหละ เครื่องเครื่องกลึงแบบเดียวกันนั่นแหละ อ่า แล้วก็ขัดต่อ สำหรับเบอร์แปดสิบเนี่ย เริ่มต้นเนี่ย เราเอา เอาให้แบบว่ารอยสนิมเนี่ย แดงๆเนี่ย ดำๆแดงๆเนี่ย มันหมดไปเลยนะ เพราะว่ามันกินเนื้อเร็ว คือขัดให้เป็นเหล็กขาวเลยด้วยเบอร์แปดสิบ ถ้าใครมีปากกาจับชิ้นงานเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะ จริงๆผมก็มีแต่ว่าอยากจะแสดงให้ดูแบบบ้านๆก่อน ว่าแม้จะไม่มีปากกาจับชิ้นงานเนี่ยก็สามารถจะทำงานได้ คุณก็เอาที่คุณถนัดอะนะ ที่มีอ่ะจะให้ไปซื้อปากกาจับชิ้นงานมันก็แพงนะถ้าใครเคยเรียนวิศวะหรือเรียนช่างมาก็คงจะเคยเจอตะไบงานตะไบอะไรแบบเนี้ยก็คงจะทำทำได้ได้ดีอ่ะได้ง่ายอ่ะมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละกระดาษทรายเราอย่าไปงกถ้ามันหมดคมแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับสำหรับการใช้เครื่องมือแบบไอหินเจียไอที่เรียกลูกหมูหรืออะไรครับอย่าอย่าไปทำเลยครับเละไม่สวยหรอกเราใช้มือเนี่ยค่อยๆแต่งแต่งไปมันจะได้ระนาบไม่เป็นคลื่นดูงานออกมาแล้วมันเนียนกว่าเยอะนอกจากว่าคุณจะมีแท่นโหเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะนั้นว่าไปอย่างไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แท่นแท่นเท่านั้นนะคือมีแท่นกลึงอ่ะที่จับกระดาษทรายจับขัดได้ดีๆอ่ะที่มันได้ได้ระนาบอ่ะถ้าไม่มีก็มือเนี่ยแหละครับเที่ยงกว่าเยอะอันนี้หลังจากขัดไปสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่าเหล็กเริ่มขาวขึ้นมาแต่ว่ารอยสนิมก็เห็นไหมยังเยอะอยู่เลยแต่ก็ดูแบบอย่างนี้ก็จะเห็นว่าเฮ้ยเพิ่งขัดได้นิดๆหน่อยๆเออมันมันก็มันก็ออกแล้วไงก็ผมอย่างที่บอกอะครับว่าให้เริ่มจากเบอร์เบอร์แปดสิบเพราะถ้าคุณไปขัดเบอร์ละเอียดนะโหขัดกันเป็นวันน่ะกว่าจะได้ขนาดนี้ เวลาขัดเนี่ยอีกอย่างที่จะมีปัญหาคือตรงส่วนปลายอย่างเงี้ย มือเรามันจะไปไปกดแล้วมันจะมันจะ ลาดลงจะไม่สวยคุณต้องระวังถ้าจริงๆเนี่ยต้องต้องรักษาระนาบไว้แบบเนี้ย เพื่อไม่ให้ตรงเนี้ยมันมันมันไถลง ต้องระวัง ไม่ต้องรีบครับไปเรื่อยๆ เห็นไหมรอยนี่รอยมันค่อนข้างลึกเลยเห็นไหม อันนี้ขัดกันอีกนานเลยละครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะจะพักก่อน แล้วไปดูคลิปต่อไปว่า พอขัดด้วยเบอร์แปดสิบแล้วอ่ะจนเรียบแล้วผลมันเป็นยังไงนะครับอันนี้คลิปมันเริ่มยาวแล้ว รอดูต่อครับขอบคุณครับ